เธอคือเทวดาเทวดา
ตามมาทำไมเนี่ย
เอาใจช่วยบ้าง อะไรบ้าง แต่ไม่อยากให้ถอดใจ ถ้าเทไปพอคิดถึง
โอ้โห ไม่เป็นไรหรอกนะลุงโพนะเทไม่ไปง่ายๆหรอกกลับไปรอบ้างอะไรบ้างเถอะลุง
ไปก็ได้บ้าง
อ่ะพร้อมกันแล้วนะ ประกาศประกาศและปากกันนะ ขอเล่นนิดนึง คือว่าอยากจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้เลขเด็ดโดยการถูหม้อศักดิ์สิทธิ์ของอัวเนี่ยนะก็ต้องมีค่าธรรมเนียมในการจับหม้อกันก่อนอ่า
กี่บาทกี่บาทกี่บาท
คนละยี่สิบเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
อะไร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 
ขอจะถูหาเลขเด็ดบ้างเด็
ถือไปจาน sample กันแล้วกันเอาถูฟรี
โอ้ ไปไปไป
ดูวิธีถูนะต้องใช้แป้งก่อนนะ
อืม
อ่าแล้วก็ลูบๆไม่ใช่ไงหม้อ
เจอยังเจอยัง เฮ้ยเจอแล้ว
อะไร
อะไรอะไรอะไรเม้งอลูมิเนียม
นั่นมันร้านทำหม้อ
ไม่เจอเลข
คุณคุณเห็นเลข
เห็นยังเห็นยังเฮ้ยเห็นแล้วนี่
อะไร
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งห้าสาม
มันวันที่ผลิตวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดปีห้าสาม
นี่เป็นไงเป็นไงหกตัวเป๊ะเป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาตังค์ซื้อก่อน
มีโชคมากเลยเอานะครับโชคใครโชคมันดวงใครดวงมันคนละยี่สิบบาทเท่านั้นใส่ลงไปในหม้อเลย
กวงเห็นไอ้ตันรับเงินอูฟู่แบบนี้กวงทนไม่ไหวแล้ว
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ถูกันเลยนะ
ปล่อยไปเลยพี่ครับเสีย
ปัญญาชนอย่างเราต้องไม่ใช้กำลัง
ใช้สมองใช้ปัญญาทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้องอย่าปล่อยให้เพื่อนหลอกลวงชาวบ้าน
ทุกคนฟังอย่างนี้
กวงมีอะไรจะบอก
บอกไปเลยว่าโกตันหลอกลวงทุกๆคน
จิ้งจกร้านกวงออกลูกเป็นส้มโอแฝดเว้ย
ส้มโอแฝด
เฮ้ย
โอ้ยนี่นี่ถามคำเหอะ ว่าจิ้งจกกับไอ้ส้มโอเนี่ยมันมันสมรสกันอีท่าไหนวะ
อ่าอย่างงี้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหจะบ้าไงกวงไม่ได้ตามไปแอบดูมันให้หน่อยที่รู้ๆแล้วมันตกใส่กระโหลกกวงเว้ยแล้วกวงก็ตกใจเอออะไรเนี่ยเห็นมันทำท่างี้เว้ยอุ๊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 แล้วก็ ปิด
อะไรเป็ด
เฮ้ยปิดอะไร บ้าพวกมึงนี่ไม่มีความรู้ไม่เคยอ่านหนังสือมั้งไงวะหมอเวลาทำคลอดให้สวนทวารเป็นอย่างนั้นคนไข้ขี้ปิดเว้ยโอ้โหนี่นะพอมันเบ่งออกมานะลูกที่หนึ่งลูกที่สองนี่กลายเป็นส้มโอแฝดสองลูกแบบนี้เลยเว้ย
จิ้งจกตัวแค่นี้เนี่ยนะเบ่งส้มโอลูกเท่านี้เนี่ยนะโธ่เบิกบานแย่แล้ว
นี่จะบอกให้นะพอกวงทำคลอดจิ้งจกเสร็จปุ๊บนะโอ้โหโทรศัพท์มาเลย บอกว่าสิบล้านไม่ต่อสักคำอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
โง่
ไอ้นี่ถือว่าเป็นสิริมงคลไว้ใครได้สัมผัสส้มโอสัญญาณเศรษฐีมาจับปั๊บทันทีรวยแน่นอน
งั้นฉันขอทำก่อนเป็นคนแรกเลยแล้วกันนะ
มาเลย
มนุษย์นี่นะ ปัญญามันไปไม่ถึงนี่เองก็ถึงเรียกว่าปัญญาอ่อน
วิ่ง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 จริงจริงตา
โอ้โหแหม ไม่น่าละสำลีถึงได้ดูสดใสทุกวันเลยเนี่ย
นี่เลย
ขอดื่มบ้างดิ เฝ้าพี่เอกเครียดจะตายอ่ะอยากดื่มอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นบ้าง
ได้โอเคอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
รออยู่นานละ อ่าของฟรีนี่มันสดชื่นจริงๆ
เฮ้ย
อ๋อในเพชรในเพชรนั่นถืออะไรมาเหรอ
อะไร อ่ะสำลี
อะไรอ่ะ
รังมดแดงที่จะทำกับข้าวเอามาให้ละ
โอ้โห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 มดแดงตายมดแดงเอ้ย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 มาหัวมดแดง
นี่ สำลี สำลีอย่าทำแซ่บมากนะพี่เอกเขาเจ็บคออยู่เดี๋ยวจะหายไม่ทันขึ้นคอนเสิร์ต
เอกไหนวะเอกชัยที่เป็นกัดกับหมาป่ะ
เฮ้ยหมากัด
เอกชัย
ใช่ใครอยากโดนกัด
พี่เอก
ยอดสุดยอด
สามสี่ห้า
น้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยแล้วปล่อยให้หมามันกัด
ไม่ได้ไม่ได้อีเขียวก็เองละอีแดงก็ดีพี่เลยเอาไปไปทิ่มตา
มันไปแม่หมามันไป
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนี่ทุกคนว่าสำลีเป็นหมาเหรอ
เอาสำลี มดแดงเต็มตัวเลยไม่รู้สึกคันเหรอจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมดแดงอ่ะ เฮ้ยมดแดง เฮ้ยมดแดง เฮ้ยมดแดงเฮ้ยเดี๋ยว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 ให้ช่วยเอาออกไม่ใช่ช่วยเอาเข้า
เฮ้ยมดมดโอ้ยโอ้ยบอกเลยมากมดมดโอ้ย
สำลีสำลีนอนลงนอนลงเดี๋ยวพี่จะเหยียบมดแดงให้
โอ้ยจะบ้าเหรอ ไปตลาดข้างนอกดิไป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 
เป็นไงล่ะสำลีคิดจะวางแผนมาแกล้งโยนใส่พี่เขาโดนของตัวเองคราวนี้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ฟังฟังฟัง
ไอ้เรียกพวกกวงมาใหม่วันนี้กำลังรับเงินเพลินเชียว
อ๋อแค่จิ้งจกออกลูกเป็นส้มโอแฝดมาทำเป็นคุย
อ้าวของเสียเขาดีจริงเจ๋งจริงนี่นา
โอ้โหเจ๋งแล้วเหรอแค่นั้นน่ะของอ้วเจ๋งกว่าเพราะอ้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนน่ะอ้วเนี่ย ฝัน
โอ้ยธรรมดาเหลือเกินเจ๋งยังไงบ้างคนมาฝันได้นั้นเว้ยฉุย
<laughs> ฝันของอ้วไม่ธรรมดาเพราะอ้วฝันว่าอ้วเนี่ยท้อง
ผู้ชายท้องเนี่ยนะมันคิดได้ยังไงเนี่ย
ทีทับไม่ร้องทีท้องจะให้รับตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ลูกกวงหรือเปล่า
โอ้ยท้องกับพี่มีเงินแสนท้องกับแฟนก็มีแต่จนจนจนบ้า
ในฝันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นฉันยังเคยฝันว่าฉันเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์เลย
เฮ้ย จะฟังกันต่อไหมเนี่ย
ฟัง
ดูจากหน้าตาพวกนี้แล้วเนี่ยสงสัยจะไม่เชื่ออัว แต่ว่ามีหลักฐานนะเว้ย
ไหนมึงจะให้กูดูอะไรว่ามาเลย
<laughs> ตอนแรกเนี่ยนะอัวอยากจะบอกพวกนี้ใจจะขาด แต่พออัวอัวเก็บความลับเอาไว้อัวก็รู้สึกว่าอัวอัว อัวเออพอแล้ว ขอบใจที่เบรก ก็ได้ หลังจากที่อัวกลับมาจากร้านไอ้สมองกวงเนี่ยนะอัวก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็มีคนเนี่ยวิ่งมาบอกว่าอัวเนี่ยถูกรางวัลชนะเลิศได้เงินถึงยี่สิบล้านแล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับท่องเที่ยวยุโรปและรอบโลกฟรีไอ้ยา
ไอ้ยา
ต้องแค่ที่สำคัญทุกคนตั้งสติให้ดี พออ้วนหลับ อัวก็ฝัน พออัวฝันอัวก็ตื่นพออัวตื่น อัวก็เห็น
เย้ ตัวเตี้ย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา